ครับสวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่25 กันยายนครับ 2559 สดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่อง7สีครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 13:15 นาทีครับถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7ครับ คู่ที่1เปิดหัวของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างครับชาราวันสอธนาเพชรพบทางด้านก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับพิกัด104 ปอนด์คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างชมวกเพชรศิษย์ดาบวาด พบทางด้านครับกิตติชัยสาธิตซีดีครับพิกัด108 ปอนด์ครับคู่ที่2คู่ค้ำของรายการคู่ที่3ครับรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างบัลลังก์เงินปอพินพัฒน์พบทางด้านวิวเพชรโกศลพิกัด113 ปอนด์ คู่ที่4คู่เอกนำรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างครับสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบทางด้าน10แสนต่อเอียวจะเริญทองภูเก็ตครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์เป็นคู่ที่4คู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านชาวบราวันสอธนาเพชรพบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงิน ก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก104 ปอนด์เป็นคู่ที่1คู่เปิดหัวของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่1ครับเปิดหัวของรายการครับมาดูที่ทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านชาละวันสอธนาเพชรครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือครับเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับศอกปั้มตีรุนแรงครับวงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบครับ เหนียวแน่นแข็งแรงครับไล่แขนขึ้นคอปั้มรัดมัดตีเหนียวครับบู๊ดุดันชื่อมวยเบอร์มวยนี่ดูว่าดีกว่านะครับผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่าครับเสียดสีท้ายๆการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนเพชรเอกโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อวันที่17มิถุนายน2559ที่สนามมวยลุมพินีแพ้คะแนน3เอกบราวีมวยไทยเมื่อวันที่26กรกฎาคมครับ2559ที่สนามมวยลุมพินีล่าสุดครับไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับยกที่4ทับหน้าสวาวริษฐาเมื่อวันที่10สิงหาคม2559ที่จังหวัดขอนแก่นครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านก้องศึก สุรนารียิมครับหรือว่านะครับสีเสื้อนะครับไฟนี้ก็เป็นทางด้านก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับเป็นมวยประเภทบู๊เปิดเกมครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับศอกรุนแรงวงในปั้มรัดมัดตีเหนียวครับบู๊สู้ดีมีฮึดมีสู้ตลอดครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับประเภทใจเต็มร้อยครับเดินหน้าท้าชนอาวุธมวยครบเครื่องครับจังหวะเตะหนักต่อยแรงครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกแรงนะครับต้นวงในมีไล่แขนครับขวางหน้าค้ำดันแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวเสียดสีท้ายๆมั่นคงครับหัวจิตหัวใจเกินร้อย3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนปานเพชรเล็กเกียรติจะเริญชัยเมื่อวันที่15มีนาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินี แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 ทองพูนสจเล็กเมืองนนท์เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2559 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับวิษณุชัยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 นะครับ คู่ค้ำของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับฉมวกเพชรสิทธิ์ดาบหวาดครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านกิตติชัยสาธิตซีดีครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 108 ปอนด์ครับ เป็นคู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 ครับ คู่ค้ำของรายการ มาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านฉมวกเพชรสิทธิ์ดาบหวาดครับ ก็ถือว่าเป็นดีกรีนะครับระดับแชมป์ภาคเหนือครับ เป็นมวยรูปร่างสูงยาว จังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับ ครบเครื่อง อาชีพหลักอาชีพถนัดครับ ประเภทเข่าในนะครับ มีลูกขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบ รูปร่างช่วงชกได้เปรียบครับ ฟอร์มสดนะครับ ดีกรีแชมป์มวยสยามภาคเหนือครับ จังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับ ศอกรุนแรง อาวุธมวยครบเครื่องครับ วงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำดันแทงครับ ปั้มรัดมัดตีเหนียว เสียดสีท้ายๆ ยืดหยุ่นการยืนระยะมั่นคง แข็งแรงครับ 3 ฟอร์มหลังชนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ 3,000 ปอเป็กโก้เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2559 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 เพชรสิงห์นวอาวุธครับเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายล่าสุดครับเอาชนะคะแนนอนุรักษ์นิติสมุย เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านกิตติชัยสาธิตซีดีครับ ก็ถือว่าต่อยอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ที่เวทีมวยเมืองกรุงนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับ หมัดศอกรุนแรงครับ อาวุธมวยครบเครื่อง วงในมีไล่แขนครับ ขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบครับ ปั้มรัดมัดตีเหนียวครับ จังหวะฝีมือดีครับ เหนียวแน่นต้นๆเนี่ยอาวุธหนักแรง เตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกหนักแรงครับ แต่ว่าเสียดสีท้ายๆนะครับ มียุบมีย่นครับ 3 ฟอร์มหลังครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 เด่นสยามมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินี แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 เพชรไพลินสิงห์บ้านสร้างเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับเอาชนะคะแนนเอกไพรินทร์สอศักดิ์เจริญเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยราชดำเนินครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับ รองคู่เอกของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับ ก็เป็นทางด้านบัลลังก์เงิน ปอพินพัฒน์ครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงิน วิวเพชรโกศลครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์เป็นคู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการครับ แก้มือนะครับ คู่นี้ฝ่ายแดงบัลลังก์เงิน ล่าสุดเคยเอาชนะคะแนนมานะครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านบัลลังก์เงินปอพินพัฒน์ครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับเตะต่อยหมัดแทงเข่าศอกรุนแรงครับอาวุธมวยครบเครื่องต้นๆครับจังหวะเตะขาต่อยหมัดครับเจาะยางขว้างกระจกมีหมัดศอกเสริมหนักแรงครับนับน็อกได้ วงในมีไล่แขนครับขวางหน้าค้ำดันแทงครับดันเสียบหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดครับสมอง IQ ความเป็นมวยดีครับเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกเล็กน้อยครับล่าสุดนะครับทั้งคู่พบกันมา เจ้าบัลลังก์เงินนี่เป็นฝ่ายบทเบียดนะครับเอาชนะคะแนนนะครับลงมาได้ที่ลุมพินีครับ3ฟอร์มหลังครับเสมอเพชรลุ่งสจวิชิต8ริ้วเมื่อวันที่31พฤษภาคม2559ที่สนามมวยลุมพินีแพ้คะแนนเพชรลุ่งสิทธินายกไก่8ริ้วเมื่อวันที่21มิถุนายน2559ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนวิวเพชรโกศลเมื่อวันที่8สิงหาคม2559ที่สนามมวยอ่างยักษ์ราชดำเนินครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านวิวเพชรโกศลครับล่าสุดก็บทเบียดเสียดสีเป็นฝ่ายแพ้คะแนนลงมานะครับไฟนี้แก้มือล้างตาครับเป็นมวยประเภทรูปร่างช่วงชกนะครับดีประเภทครับเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงครับวงในเป็นอาชีพหลักอาชีพถนัดครับไล่แขนขวางหน้านะครับค้ำดันแทงดันเสียบครับปั้มรัดมัดตีเหนียวเสียดสีท้ายๆการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับจังหวะฝีมือวงนอกครับมีหมัดศอกเสริมมีแข้งหน้านำนะครับมีแข้งหน้าสกัดการบุกของทางด้านคู่ชกนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับวงในเหนียวปั้มรัดมัดตีบูสู้นะครับดุดันแข็งแรงครับ มีฮึดมีสู้ตลอดครับอาวุธมวยครบเครื่องครับเตะต่อยแรงนะครับหมัดศอกคม3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนหนุ่มน้อยสิทธิ์เจ๊เหมียวเมื่อวันที่28พฤษภาคม2559ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนครับพลิกนะครับชนะคะแนนครั้งขาวแดงหัวลงน้ำแข็งเมื่อวันที่2กรกฎาคม2559ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยพลิก15ช่วงตัวครับ ล่าสุดครั้งสุดท้ายครับบทเบียดเสียดสีแพ้คะแนนให้กับบัลลังก์เงินปอพินภัทรเมื่อวันที่8สิงหาคม2559ครับที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนินครับ มาดูมวยคู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านสิริ มงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้าน10แสนต่อเอียวจะเริญทองภูเก็ตครับเดิมๆก็เป็นเจ้า10แสนสอแสนแก้วเดิมครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก130ปอนด์เป็นคู่ที่4คู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านสิริมงคล PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ เป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือครับหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดครับหน้าเสือน้ำเลี้ยงเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมดีกว่านะครับจังหวะเตะต่อยซ้ายครับหนักหน่วงรุนแรงมีหมัดศอกเสริมครับมีหมัดศอกสะบับวงในมีไล่แขนครับปั้มรัดมัดตีสู้ครับแต่ว่าพื้นๆนี่ไม่ชอบเข่าในครับจังหวะฝีมือนี่นะครับถือว่าเป็นอาชีพหลักอาชีพถนัดครับจังหวะดักวางแข้งซ้ายนะครับต่อยหมัดซ้ายศอกซ้ายอันตรายต้นๆนับน็อกได้ครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดีกว่าครับเชิงชกฉลาดหน้าเสือดีสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ได้เปรียบครับวงในไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับไม่ชอบเข่า3ฟอร์มหลังครับเสมอสกุลชัยเล็กแป๋งกองปราบเมื่อวันที่21พฤษภาคม2559ที่สนามมวยช่อง7สีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่3มงคลแก้วสอสมหมายเมื่อวันที่23มิถุนายน2559ที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนินครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมเมื่อวันที่12กรกฎาคม2559ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้าน10แสนต่อเอี่ยวจะเริญทองภูเก็ตครับเป็นมวยประเภทครับครบเครื่องจังหวะเตะหนักต่อยแรงครับหมัดศอกอันตรายครับต้นๆกดนับกดน็อกได้เช่นเดียวกันนะครับวงในมีเข่าในนะครับเสริมไล่แขนปั้มรัดมัดตีครับเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับบู๊สู้ดีครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับต้นๆอาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับจังหวะเตะต่อยนะครับหมัดแทงเข่า ศอกรุนแรงครับมีฮึดมีสู้ตลอดครับเชิงชกฉลาดครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยนี่ดูว่านะครับเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับประเภทอาวุธหนักแรงเช่นเดียวกันอยู่ที่จังหวะครับใครพลาดมีโอกาสหล่นได้ครับท้ายๆนะครับบทเบียดเสร็จสีมีเข่าในนะครับปั๊บรัดบัตตีบูนะครับดุดันแข็งแรงแข็งแกร่งครับ3ฟอร์มหลังครับเสมอศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นเมื่อวันที่12มิถุนายน2559ที่สนามมวยช่อง7สีแพ้คะแนนเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวันที่3กรกฎาคม2559ที่สนามมวยช่อง7สีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นเมื่อวันที่14สิงหาคม2559ที่สนามมวยช่อง7สีครับ